ผลิตภัณฑ์สมุนไพรสำหรับเบาหวานที่ดีควรจะประกอบด้วยสมุนไพรดังต่อไปนี้ค่ะ กลุ่มที่ 1 เป็นสมุนไพรในการลดน้ำตาลในเลือด ซึ่งได้แก่มะระขี้นก พลูคาว และผักเชียงดา 3 สมุนไพรนี้นะคะจะมีสรรพคุณในการลดน้ำตาลในเลือด ซึ่งสามารถลดน้ำตาลในเลือดโดยการทำให้เซลล์ตับอ่อนทำงานได้ดีขึ้นทำให้เซลล์เนี่ยค่ะนำน้ำตาลในเลือดไปใช้ได้มากขึ้น และลดการดูดซึมกลูโคสจากลำไส้ทำให้น้ำตาลในเลือดเนี่ยค่ะลดลงแบบช้าๆค่อยเป็นค่อยไป จึงป้องกันภาวะช็อกจากน้ำตาลในเลือดที่ลดลงอย่างรวดเร็วได้ดีนะคะ สมุนไพรกลุ่มที่ 2 ก็คือสมุนไพรที่มีคุณสมบัติในการฟื้นฟูเซลล์โดยเฉพาะเซลล์ตับอ่อนให้กลับมาทำงานเป็นปกติค่ะ สมุนไพรเหล่านี้ควรจะมีคุณสมบัติในการต้านการอักเสบและต้านอนุมูลอิสระที่ดี ได้แก่ขมิ้นชันและเบอร์รี่ค่ะ สมุนไพรในกลุ่มสุดท้ายนะคะ เป็นสมุนไพรที่ดูแลเรื่องแผลเรื้อรังค่ะ ผู้ป่วยเบาหวานนะคะ มักจะเผชิญกับการเกิดแผลง่าย แต่แผลหายช้า สุดท้ายจะทำให้เกิดแผลเรื้อรัง และอาจจะเกิดการติดเชื้อจนเสียชีวิตได้ ดังนั้นค่ะควรมีสมุนไพรอีกกลุ่มหนึ่ง ซึ่งมีคุณสมบัติในการสมานแผลที่ดี ได้แก่มะขามป้อม สมอไทย สมอพิเภก ซึ่งรวมกันเรียกว่าตรีผลา โดยเฉพาะมะขามป้อมนะคะ สมุนไพรตัวนี้จะมีวิตามินซีสูงมาก ซึ่งวิตามินซีจะไปช่วยทำให้เซลล์ไฟโบบลาสต์สร้างปริมาณมาก แบ่งตัวปริมาณมาก และผลิตคอลลาเจนปริมาณมาก ส่งผลทำให้เกิดการสมานแผลรวดเร็วและสมบูรณ์ค่ะ